แต่ในส่วนของโค้ชวันนี้นะคะ เราจะฟังในส่วนของการใช้ระบบนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาคุยกันก่อนนะคะว่าไหนใครอยากมีรายได้เดือนละแสนเดือนละล้านนะคะ กดเลข 331 มาให้โค้ชดูหน่อยนะคะ ใกล้วันหวยออกหรือยังคะงวดที่แล้วก็ไม่ออกใช่ไหมคะ331นะคะทุกคน ไปที่หน้าแชทได้นะคะ331ใครกด331ขอให้รวย นะคะ ถ้าใครกด331ขอให้รวย ท่องไว้ให้ดีนะบางคนอาจจะละเมอนะคะถ้าใครถึงขั้นละเมอหรือว่าถึงขั้นฝันถึงนะคะรับรองคุณได้เงินแสนเงินล้านนะคะจากบริษัทฟ้าหลวงแน่นอนนะคะ โอเคนะคะเมื่อกี้เราได้รับฟังไปแล้วว่าบริษัทดีนะคะแล้วก็สินค้าก็ดีมากๆนะคะในส่วนตัวของโค้ชเองขอแชร์นิดนึงนะคะเมื่อเช้านะคะพี่ๆคงเห็นนะคะว่าโค้ชถ่ายรูป ผลิตภัณฑ์ทองอิน ชื่อยังจำไม่ค่อยได้นะคะใหม่มากๆโค้ชก็เพิ่งเข้ามาแค่2 อาทิตย์เองนะคะทองอินวันพัดใช่ไหมคะพี่ทองอินวันพัด ขวดสี นี้ <laughs> นะคะใช่ค่ะขอบคุณ MC คนสวยด้วยนะคะส่งมาให้อันนั้นเป็นมือของโค้ชเองนะคะก็ ทานนะคะตอนเช้า30 cc นะคะแล้วก็ก่อนนอน30 cc นะคะอยากจะแชร์ผลลัพธ์นิดนึงนะคะไม่ได้พูดในส่วนผลิตภัณฑ์แต่อยากจะแชร์นะคะเพราะว่าใช้กับตัวเองนะคะเพื่อนๆทานแล้วนะคะก็ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะแล้วก็ผิวพรรณนะคะดูขาวใสขึ้นนะคะมีคนมาที่บ้านนะคะแล้วก็ทักนะคะว่าอย่างแบบพี่ๆที่มาเทรดด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทักว่าเอ้ยโค้ชหน้าใสขึ้นนะคะเป็นปลื้มนะคะเพราะว่าเรามีของดีนั่นเองนะคะระบบขับถ่ายดีมากนะคะแล้วก็ช่วงนี้โค้ชก็ ทำการลดน้ำหนักด้วยนะคะอยากจะบอกว่า2 อาทิตย์ที่ผ่านมาน้ำหนักก็ลงไปอีก1 กิโลนะคะอาจจะเป็นเพราะตัวนี้ช่วยด้วยหรือเปล่านะคะมันช่วยในระบบขับถ่ายดีมากนะคะรสชาติหอมหวานอร่อยนะคะเหมือนกับเรากินน้ำส้มมินิเมดอ่ะอย่างถ้าพี่ๆเคยกินน้ำส้มมินิเมดเนี่ยคือรสชาติเดียวกันเลยนะคะแต่ว่าของเรานะคะมีประโยชน์มากกว่านะคะมากมายมากๆเลยนะคะต้องไปลองกินดูนะคะแต่วันนี้โค้ชจะนำเสนอนะคะว่าเรานะคะ จะกินฟรีอ่ะเราอยากกินฟรีอ่ะนะคะโค้ชบอกว่าจะกินเดือนละ1โหลนะคะถ้าเราใช้เงินเราซื้อขวดละ 1,050 บาทถูกไหมคะเราต้องใช้เงิน10,000 กว่าบาทนะเราถึงจะได้กินฟรีมีสุขภาพที่ดีแต่จะดีกว่าไหมนะคะถ้าวันนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าร่วมระบบ331กับเรานะคะเรารับรายได้เดือนหลักแสนเรากินฟรีเดือนละหมื่นโอเคไหมคะถ้าใครโอเคนะคะกดหัวใจมารัวๆหน่อย โค้ชพี่เอกส่งระบบมาแล้วนะคะ นะคะวันนี้นะคะมันจะเป็นการลงทุนที่ น้ มากๆน้อยมากๆเลยนะคะ ลืมแนะนำตัวเองนะคะ เรียกว่าโค้ชแนทก็ได้นะคะเรียกว่าโค้ชแนทก็ได้ก็ทำธุรกิจเครือข่ายนะคะย่างเข้าปีที่ 15-16 แล้วนะคะอยู่ในวงการมา10 กว่าปีแล้วนะคะก็ประสบความสำเร็จมานะคะเปลี่ยนไปหลายค่ายนะคะประมาณ3บริษัทนะคะก็จับเงินหลักล้านทุกบริษัทนะคะและก็มั่นใจว่าบริษัทฟ้าหลวงนะคะก็จะพาทีมงานไปหยิบจับเงินหลักล้านได้เหมือนกันนะคะโดยทำงานผ่านระบบของเรา331นะคะ ส่วนอาชีพของโค้ชนะคะก็ ไม่มีงานทำนะคะจึงได้บอกว่าตอนเช้าก็ตื่นไปวิ่งไปเดินได้นะคะไม่ต้องไปเข้างานไม่ต้องไปตอกบัตรนะคะก็มีอาชีพอิสระนะคะเป็นนักลงทุนนะคะแล้วก็ ทำธุรกิจเครือข่ายนี่แหละนะคะแล้วก็มีกิจการที่บ้านอีก 2-3 อย่างนะคะวันนี้เรามาหารายได้เพิ่มกันนะคะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะน้ำมันขึ้นตลอดเลยนะคะแต่วันนี้นะคะเราจะใช้เงินนะคะเพียงแค่หลักพันสามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านขออีกทีนึงขออีกทีนึงนะคะ331เป็นกำลังใจให้โค้ชอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะเดี๋ยวจะเริ่มพูดระบบละนะคะ วันนี้ตื่นเต้นจริงๆนะคะ24ท่านที่จะเป็นมนุษย์เงินล้านของเรานะคะยินดีมากๆเลยนะคะที่มาฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอ้331นะคะระบบของเราทำง่ายมากๆนะคะทำง่ายมากๆโอเคนะคะเดี๋ยวโค้ชจะส่งเข้าไปในหน้าโน้ตนะคะพี่ๆกดเข้าไปดูนะคะว่าระบบของเราทำงานยังไงนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะหนีไม่พ้นนะคะเราทำบริษัทธุรกิจเครือข่ายเราก็ต้องซื้อสินค้าใช้ใช่ไหมคะก็คือลงทุนในธุรกิจนั่นแหละแต่ที่นี่นะคะลงทุนนะคะน้อยที่สุดอันนี้เป็นเซ็ตผลิตภัณฑ์นะคะที่โค้ชจัดมาให้นะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะตามที่ทุกคนอยากใช้นะคะแต่ถ้าอย่างเซต A เนี้ยซื้อยาน้ำ2ขวดนะคะก็ใช้เงินอยู่ 1,900 บาทนะคะและที่นี่ดีอย่างคือบริษัทมีระบบการจัดส่งให้ด้วยนะคะก็บวกเงินเพิ่มไปอีก70 บาทไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนคุณก็สามารถทำธุรกิจ Fahluang ออนไลน์ได้เลยนะคะ เซต B ก็ใช้เงินอยู่ 1,895 ก็จะได้ยาน้ำ1ขวดแล้วก็สบู่5ก้อนนะคะหรือจะเอาเซต C อย่างที่โค้ชใช้นะคะก็คือทองอินวันพัดน้ำผลไม้นี่แหละนะคะแล้วก็สบู่อีก5ก้อนก็ 1,995 บาทไม่ถึง 2,000 นะคะหรือใครชอบใช้สบู่ความสวยความงามเซต D เนี่ยก็เอาไปเลยสบู่10ก้อนใช้ด้วยขายด้วยนะคะ 1,890 บาทก็สามารถสร้างธุรกิจได้ละ สรุปง่ายๆคือใช้เงินบวกลบประมาณ 1,900 บาทนะคะสามารถหยิบจับแฟรนไชส์รายได้หลักแสนได้ละนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะทุกคน พอเรารู้แล้วว่ เราจะต้องลงทุนประมาณ1,000 กว่าบาทใช่ไหมคะ และสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือแผนที่ความรวยของเรานะคะ ระบบของเรานะคะ ชื่อระบบว่า 331 นะคะ 3 ตัวแรกคือการทำงาน 3 วันนะคะ 3 ตัวที่ 2 คือดูแล 3 ชั้นนะคะ เลข 1 ก็คือถ้าเราทำตามระบบนะคะ 10 วันเราจะมีผลลัพธ์อยู่ประมาณหลักแสนกว่าบาทนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของ 331 นะคะ 10 วันแสนนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เราต้องทำมีอยู่ 3 ข้อหลักๆนะคะ ทุกคน ข้อที่ 1 นะคะ เราซื้อแฟรนไชส์ก่อนนะคะแฟรนไชส์เซต A B C D ที่โค้ชบอกเมื่อกี้นะคะ ด้วยเงินลงทุนบวกลบ 1,900 บาท ครั้งเดียวเท่านั้น ย้ำนะคะ ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ 1,900 บาทอยู่ในกระเป๋าเราไม่งอกเป็นหลักแสน ถ้าเราทำหายไปนะคะ มันก็ไม่ล้มละลาย แต่ถ้าเราไปแทงหวย <laughs> มันอาจจะถูกหรือว่าถูกกินนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ซื้อแฟรนไชส์นะคะ คุณไม่ได้ลงเงินเฉยๆ ได้สินค้ากลับไปด้วยนะคะ สินค้าดีๆ ไปใช้บำรุงสุขภาพนะคะ ข้อ 1 ไม่น่าห่วงทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ ข้อที่ 2 พอเราทำเสร็จแล้วเราเปิดแฟรนไชส์ตัวเองแล้วนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ หาผู้ร่วมแฟรนไชส์เหมือนเราอะนะคะ 2 คนให้เขาทำเหมือนเรานะคะ ไปชวนคนที่เรารักอะนะคะ และให้ทำเหมือนเรา A ก็ลงทุน 1,900 บาท ก็รับสินค้าดีๆ ไปบำรุงสุขภาพนะคะ B ก็ทำเหมือนเรา 1,900 บาท ก็รับสินค้าไปนะคะ ข้อ 2ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่ 3 นะคะ คือเราต้องไปช่วยเหลือนะคะ A กับ B ของเรานะคะ หรือว่า 2 คนที่เราชวนมาเนี่ย ให้เขาขยายแฟรนไชส์ลงไปต่อได้นะคะ อีกคนละ 2 นะคะ ระบบนะคะก็จะเกิดการขับเคลื่อนนะคะ วันที่ 1 เราชวน A กับ B นะคะ เราจะได้ค่าแนะนำนะคะ รวมทั้งค่าบริหารทีมนะคะ อยู่ที่ 920 บาท ที่นี่นะคะจะจ่ายเงินให้ทุกวันนะคะ รายได้โอนเข้าบัญชีทุกวันนะคะ ไม่ต้องรักษายอดนะคะ จ่ายสูงสุดวันละ 35,000 บาท ก็เท่ากับว่าเดือนหนึ่งล้านกว่าบาทนะคะ เดือนหนึ่งล้านกว่าบาท กลับมาดูระบบนะคะ วันที่ 1 เราได้ 900 กว่าบาท วันที่ 2 นะคะ เราไม่ได้ชวนใครนะคะ แต่การทำงานของระบบเครือข่ายเป็นกฎทวีคูณนะคะ เราไปช่วย AB นะคะ ให้ขยายแฟรนไชส์ต่อนะคะ เรามีทีมงานซ้าย 2ขวา 2 ใช่ไหมคะ แล้วทีมงานลงไปต่อ ในวันที่ 2 เราจะรับรายได้อยู่ที่ 240 บาทนะคะ วันที่ 3 480 บาท วันที่ 4 นะคะ 960 บาท วันที่ 5 นะคะ 1,960 บาท วันที่ 6 3,840 วันที่ 7 7,680 วันที่ 8 15,360 วันที่ 9 30,000 กว่าบาท และวันที่ 10 60,000 กว่าบาท นะค เพราะฉะนั้น10วันนะคะรายได้รวมจะประมาณบวกลบอยู่ประมาณแสนนิดๆนะคะ ถามว่าเราลงทุนเท่าไหร่คะเพื่อนๆเราคืนทุนตั้งแต่ 2-3 วันแรกแล้วใช่ไหมคะ เหมือนกับเราได้ใช้สินค้าฟรีแล้วนอกนั้นคือกำไรนะคะกำไร เคยทำธุรกิจที่กำไร 10,000% 100,000% ไหมคะนี่แหละคุณจะเจอในธุรกิจฟ้าหลวงกับระบบ331นะคะ ระบบจะรันแบบนี้ถ้าคุณทำ10วันแสนบางคนบอกว่าโค้ชมันเร็วไปพี่ยังไม่ได้ชวนใครเลยอันนี้คือสถิติและตัวเลขนะคะตัวเลขไม่เคยหลอกเรานะคะมีแต่ตัวเรานี่แหละที่หลอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้นะคะทั้งที่เรายังไม่เริ่มเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทำได้นะคะ ถ้า10วันมันเร็วไป นะคะ เราอาจจะใช้เวลา1เดือนนะคะสามารถสร้างรายได้หลักแสนกว่าบาทนะคะย้อนกลับไปดูนะคะว่าเราลงทุนเท่าไหร่คะ 1,900 บาท หรือว่า2เดือนหลักแสนนะคะเราจะเสียใจไหมคะจากเงิน 1,900 ที่เราจะต้องไปซื้อสบู่ซื้อกาแฟซื้ออาหารเสริมจากบิ๊กซีโลตัสห้างร้านที่เราต้องใช้อยู่แล้วเพียงแค่เรา เปลี่ยนเงินที่เราต้องซื้อสินค้าที่เราต้องใช้เปลี่ยนแบรนด์และเปลี่ยนที่ใช้จ่ายนะคะเอามาเข้าในระบบแฟรนไชส์331กับบริษัทฟ้าหลวงนะคะคุณจะสามารถรับปันผลสูงสุดเนี่ยเดือนละ1ล้านบาท เงินเข้าทุกวันนะคะไม่ต้องรักษายอดด้วยนะคะเป็นอะไรที่ Amazing Wonderful มากๆนะคะสุดยอดมากๆนะคะโค้ชเห็นแผนครั้งแรกนี่ถึงกับนอนไม่หลับ3วัน3คืนเลย เงื่อนไขของการทำระบบนี้ให้สำเร็จนะคะง่ายมากๆเลย คุณเอาไปคิดก่อนว่ามันจริงไหมนะคะแล้วคุณลองคำนวณดูว่าถ้าทำตามเนี้ยนะคะระบบแบบเนี้ยนะคะ มันได้จริงไหมนะคะ อีกอย่างนึงคือทำตามระบบอะนะคะบางคนคือคิดมากคิดแทนว่าจะทำได้ไหมคนนั้นจะไปต่อได้ไหมคนนี้จะไปต่อได้ไหมนะคะเงื่อนไขง่ายๆนะคะโค้ชจะมีกฎอยู่4ข้อในการชวนคนนะคะ1ชวนคนที่รักเรา2ชวนคนที่เขาเชื่อเรานะ3ชวนคนที่มีเงินบวกลบ 1,900และ4ชวนคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากได้เงินแสนเงินล้านอยากปลดหนี้ อ่ะถ้าคุณเข้า4ข้อนี้นะคะ A กับ B ของคุณจะสามารถเข้าร่วมระบบและทีมงานของคุณจะเติบโตได้อย่างแน่นอน โค้ชใช้ระบบนี้เมื่อ5ปีที่แล้วนะคะขับเคลื่อนอยู่กับบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ยาน้ำกับไอ้กาแฟสบู่อะไรพวกนี้นะคะและสามารถเคลื่อนคนเวลาแค่ 3-4 เดือนเนี่ยหลัก 4-5 หมื่นคนทำให้โค้ชมีรายได้วันละ 30,000 บาทและทีมงานทุกคนก็มีรายได้ 20,000 30,000 10,000 ได้เหมือนกันทุกคนเลยจากการลงทุนเพียงแค่หลักพันนิดๆเหมือนกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ผังเจ็ดนะคะพี่ๆ ตรงนี้สำคัญมากด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าเรามี A กับ B ของเราแล้ว หน้าที่ของเราอย่าลืมนะคะ ต้องช่วยเขาให้มี2นะคะทำผังเจ็ดให้เต็มให้เร็วที่สุด แล้วก็เหมือนเราวิ่งผลัดอะค่ะ เราทำจบละ คนต่อไปเขาก็ทำนะคะ แต่เราก็ลงไปช่วยสอนงานกันต่อลงไปอย่างนี้ ให้ทุกคนช่วยกันลงไปนะคะ แล้วผังมันก็จะมาเป็นพันคนหมื่นคนเองนะคะ เราจะไม่คิดว่าเอ้ยหมื่นคนเอามาจากไหนโค้ชเวอร์หรือเปล่าโค้ชไม่ได้เวอร์นะคะ เราก็ชวนแค่2-3คนนี่แหละ หาคนที่คิดพูดทำเหมือนเรานะคะ ระบบคือการใช้เครื่องมือที่เหมือนกันอย่างเป็นระเบียบนะคะ วันนี้นะคะขอนำเสนอระบบ 331 นะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่ายของคุณนะคะ ถ้าคุณกินกาแฟที่เดิมนะคะ แล้วไม่มีรายได้กลับคืนมา ถ้าคุณล้างหน้านะคะ แต่คุณยังไม่มีรายได้กลับคืนมานะคะ คุณกินสมุนไพรนะคะ คุณก็ยังไม่ได้กลับคืนมานะคะ ให้คุณเปลี่ยนนะคะ มากินที่ฟ้าหลวงนี่แหละ แล้วก็ทำระบบ 331 นะคะคนมีความเชื่อมั่นนะคะ ว่าพี่ๆทุกคนนะคะ จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ